ສະບາຍດີນ້ອງນາລາ ນ້ອງອາເຊັງ.
ສະບາຍດີ.
ສະບายดีเนาะสบายดีกันนบเด้อ
เอามา
โอเคมาเอาไหมว้ายว้ายแม่นมายัง
มะพร้าวน้อย
มะพร้าวน้อย ถือใจน้องอาเซ็งและมัน
กินทั้งหมดแล้วแหละ
กินให้หมดบ่ได้เด้กินให้หมดนะ
เห็น
ตกแล้ว นี่เอาน้องนานะเอาไปซีมเบิ่งเด้อให้พ่อให้แม่ให้น้องซีมเบิ่ง
ขอบใจละไลเด้อ
โอเค ขอบใจคือกันเอ้าน้องอาเซ็งอิ่มแล้วเนาะอาเซ็งเนาะ
ขอบใจละไลเด้อ
สบายดีเด้อน้องนาราน้องอาเซ็ง
สบายดี
โอเคเนาะสบายดี มื้อนี้น้องฟาร์มเองก็อยู่กับซอกเศร้านี่เลยเฮาสิมาเฮ็ดหยังนี่น้องนาระ
สิมาเกะกล้อง
แกะกล้อง โอ้นี่เลย ลืมเบิ่งเนาะเบิ่งไก่กล้องจำมื้อนี้เฮาก็สิมาแกะกล้องนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นอินทผลัมแต่ว่าเขาจะเขียนอยู่นี่เป็นผลไม้เนาะเดี๋ยวเราไปแกะเบิ่งนำกันเนาะว่าอันมันซีเน่าหรือบ่หรือว่ามันยังเป็นกินอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ฝากมาให้น้องฟาร์มดนแล้วแหละ แต่ว่าห้าก็มาหอดมือนี้เนาะเขาห้าก็แจกมามื้อเสาร์นี้นะก็เลยไปเอามา เอาขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะอย่างบ่ฮู้ว่าแม่นยังเทื่อมันบ่ <laughs> ขอบใจไว้ก่อนนะโอเคอ่ะลงมือเลย คนได้สิเป็นคนแกะ ลงมือแกะเบิ่งน้องเซ็งสิแกะเนาะระวังเด้อระวังจิ้มทึกเด้อนี่เขาพูดมานี่เออโอเคแล้วตัดมานี่นี่เบิ่งนำกันน้องเซ็งว่ามีกินแล้วแม่นว่าน้องเซ็ง <laughs> เฮ็ดแมงใหม่ไปต้มเด้อแม่นยังน้องนั่นละ
โอ้โห
แม่นยัง
ว้า
ว้าย
มัน
ว้ายแม่นมายัง
มะพร้าวน้อย
มะพร้าวน้อย มะพร้าวน้อยว่าซั่นโอ้เพิ่นแพ็คมาแบบนี้อู้เน่าหมดเลยอ้าโถมันเสียแล้วมั้งกินได้อยู่บ่โอ้โหบ่ฮู้ว่าตอนก่อนเพิ่นสิฝากมามันเป็นลักษณะแบบใด
โอ้ชูเดียวเน่าเบิดแล้ว
เน่าหมดเลยเนาะ
อืม
น้องฟาร์มก็หาไปหับของมาเนาะแล้วก็พอดีน้องอาเซ็งกับน้องนาลามาแต่ตลาดเนาะให้น้องๆมาแวะเบิ่งเปิดนำกันว่าถ้าเป็นกินซีแบ่งกันไปกินเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากมาก็ให้น้องฟาร์มแล้วก็น้องๆได้ซีมได้ลองนั่นแหละน้องอาเซ็งเคยเห็นบ่นี่แม่นมักยังเคยเห็นอยู่บ่
มะพร้าวน้อย
เอาอีก
บ่เคยเห็น
น้องนาราเด้แม่นมักหยัง
มักเรื่อง
อัน ไปฟาร์มก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าถูกบ่เนาะเขาบอกว่าอินทผลัม กับต้นของมันก็คือกันกับอันมะพร้าวแหละมันก็เป็นใบแบบอันเขาปลูกหลายๆหั้นน่ะ
อืม
ลองแกะเบิ่งดูเป็นจังไดแกะตัวนี้ก็ได้ ลองเบิ่งดูมันคือว่ามีมากดีๆอยู่แกะตัวมากดีๆหั้นน่ะ โอ้โห บ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่เนาะสำหรับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกน้องฟาร์มเด้อว่ายังเป็นกินอยู่บ่คือว่าเน่าหมดเลย ฝากมาก็โดนเติบแล้วเด้ได้ เพิ่นฝากมาตั้งแต่มื้อใดมื้อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละมื้อนี้วันพุธละ เป็นจังได มื้อนี้วันพฤหัสเนาะน้องฟาร์มเว้าผิดเมื่อกี้นี่ หนูเซ็งเป็นจังได ใส่มันอ่อนๆบ่หรือว่ามันบ่อ่อน ลองซิมดู กินได้อยู่บ่
กินแล้วได้
กินเลยติ กินทั้งเปลือกเลยติ ลองเบิ่งดู
ละ
กินถึกอยู่บ่น้อน้องฟาร์มก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะส่วนน้องลองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ น้องอาเซ็งสิลองซิมเบิ่ง
ปลวก
เป็นจังไดน้องอาเซ็งรสชาติ
ก็หวานก็หวานแต่
เอื้อยก็บ่ฮู้ว่ากินเปลือกได้บ่
แบบแรกรสตานะ
น้องอาเซ็งบอกว่ามักพร้าวน้อย ลองกินดู
ก็หวาน
มะพร้าวน้อยนี่ มัน
แต่มันเป็น
มันเละเป็นบางหน่วยเนาะบางหน่วยก็บ่เละเนาะแต่ว่ามันมีกลิ่นเฮาต้องเอาไปล้างน้ำแล้วต้องกินได้เลยเนาะเลยป่ะ เป็นจังได๋นาน่าลองกินแล้วก็ บอกรสชาติดู น้องนาน่าแกะเนาะ ส่วนน้องอาเซ็งกัดเลยบ่ฮู้ว่าสิกินได้บ่ บ่ฮู้ว่าเปลือกมันสิกินได้บ่เนาะ อธิบายบอกรสชาติเลยเด้เป็นจังได๋แซ่บอยู่บ่
หวาน
หวานมีแต่หวานอย่างเดียว
ก็มี
มีแบบใดเด้
ก็บ่ฮู้สิเว้าแหละ
หวานแล้วก็มีแบบใดเด้ ของน้องนาราเน่าติด้วยนั่น
อืม
แม่นบ่
บ่ฮู้แหละ
อ้าว น่าจะเน่า ลองกินเบิ่งด้วยไหมดู
มีน้ำเนี่ย
นี่คือของน้องอาเซ็งนี่บ่เน่าน้องอาเซ็งยังกินต่อได้อยู่นี่
บ่แล้วค่ะมาซิมแล้วแหละ
เนาะอาเซ็งเนาะ <laughs> แซ่บแต่ว่ามีรสชาติแบบใดบ่ฮู้บ่ช่างบอกเลย
หวาน
มีแต่หวานอย่างเดียว นี่น้องฟาร์มไปลองซิมเบิ่งก่อนเด้อทุกคน
มันแข็งๆอะมันบ่เน่า
不是开哈，
หวานเนาะ หวานแล้วก็
cái gì đó cây.
ฟาดๆหน่อยนึงเนาะ แต่ว่ากินมันหอมอยู่เด้
Ừ.
เอาไปจำเกลือเป็นนัวบ่ โทรศัพท์ผู้ได้มีเน็ตเอามาเบิ่งดูเขากินแบบใด นอนนาล่าดิ นี่นาล่าลองกินอันแข็งๆนี่มึงดู
วัน
น้องอาเซ็งนี่แซ่บขนาดเลยแหละยำกึบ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 
แล้วก็ยี่อ่ะ ตุบรวยอ่ะ
หวานอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ฟาดหน่อยหนึง น้องอาเซ็งมักบ่รสชาติแบบนี้ มักเนาะกินหมดหน่วยล่ะแต่ว่าน้องนาล่า เข้าไม่ถึง
นู้นอะไรอืม
<laughs>
只开
เบิ่งเพื่อนฝากมาให้จากทุ่งนี่หนึ่ง
ตกแล้ว
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ทั้งหมดเก้าทุ่งเนาะ
เจ็ดแปดเก้า
ก็บ่มีหยังเนาะนอกจากคำว่าขอบใจเนาะน้องอาเซ็งเนาะขอบใจหลายๆเนาะที่ฝากมาให้น้อง
ขอบใจละไล่เด้อขอบใจละไล่เด้อ
ที่ฝากมาให้น้องๆได้ซีมลองเบิ่งเนาะก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่แม่นบ่
ก็แซ่บอยู่เด้อ
อันรสชาติที่แปลกใหม่น้องอาเซ็งก็บ่เคยกินเนาะเอื้อยฟาร์มเองก็บ่เคยกินจักเทื่อมีแต่
บ่เคยเห็น
เอื้อยฟาร์มเคยเห็นอยู่ในโทรศัพท์อยู่แต่ว่าเอื้อยฟาร์มก็บ่เคยกินจักเทื่อน้องอาเซ็งบอกว่าบ่เคยเห็นเลยน้องนาราเด้
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นคือกันน้องอาเซ็งเห็นปึ๊บน้องอาเซ็งว่าโอ้อันนี้มะพร้าวน้อย <laughs> คันมะพร้าวใหญ่ดิสิเป็นจังไดน้องอาเซ็ง มะพร้าวใหญ่น่ะ
โอ้โห <laughs> กินก่อน
เอาอีกกินอีกมึงดู แซ่บกินเลย เบิ่งน้องอาเซ็งกินเนาะ
มัน เน่าหมดแล้วนะ
แต่ว่าน้องนาราเข้าบ่ถึง <laughs> นาราบอกว่ารสชาติแปลกๆนาราจะรู้สึกจังไดรสชาติ
ก็
สวยงาม
หวานอยู่แต่ว่ามันแบบ
หวานอยู่เนาะแต่ว่ามันก็แปลกๆเนาะ แต่ว่าน้องอาเซ็งนี่แซ่บเลย
ชิโมเดนจัว
ฮะ
เอา
มีน้ำล้าง
ทรงเสร็จเลย
ไปตักน้ำมาโอนึงไป ไปตักมาให้เอ่ยปะ อี
chỉ cả một về chỗ kia cũng cho cả
มองกะกิน กินแซ่บ เดี๋ยวถ้าน้องไปตักน้ำมาล้างอันที่มันเน่าออกก่อนเนาะ คุณเสียงกัดกรอบกรอบ น้องอาเซ็งนี่ทรงสีมักอยู่เนาะอาเซ็งเนาะ น่าไปจีกเลย เขาต้องเห็ดไว้ได้นี่ เลยว่าเขาไข่หมดแล้วเขาล้างน้ำแล้วเขามา ปั่นกันมาหรือจังใด
แบ่งกันอันที่บนเน่าแล้วเอา
มันคือเป็น รสชาติแบบนี้เนาะ เออมันคือเป็นเน่าแบบนี้เลยว่ามันเน่าโยนแพ็คแบบนี้บ่คันบ่ใส่ถุงยางมีแต่ใส่แก๊สนี่น่าจะบ่เป็นแบบนี้บ่เลยว่ะ นั่นนะเลือกเบิ่งนี่หน่วยนี้นี่ หน่วยอันอาเซ็งโยนลงเมื่อกี้นี่
อืม นั่นนี้ก็
นี่ดิ หน่วยนี้นี่ เน่าหมดเลย เสียดายขนาดเลย โอ้โห น้องฟาร์ม เบิดคำสิเว้า เสียดายแฮง แต่ก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากมาให้น้องๆ แล้วก็น้องฟาร์มลองซีมนำกันเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่แล้วก็แซ่บเนาะ สำหรับคนที่มักก็แซ่บ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่มักก็บ่ปานใดเนาะ นี่คือตัวอย่างน้องอาเซ็งนี่ มักเนาะ มักรสชาติแบบนี้ น้องอาเซ็งบอกว่าแซ่บ แต่ว่าน้องนาราค่อนข้างที่จะเข้าบ่ถึงเนาะ เพราะว่าน้องนาราบ่มัก <laughs> ล่าสุดไปเอามีดมาปอกเปลือกแล้ว <laughs> ลองกินเบิ่งดู อันตอนปอกเปลือกมันฝาดบ่ หรือว่ามีแต่หวาน
บ่ฝาดละ หวานซื่อๆ
มีแต่หวานอย่างเดียว ຖືກໃຈน้องอาเซ็งแหละบัดนี้
กินให้หมดแล้วแหละ
กินให้หมด <laughs> บ่ได้เด้ กินให้หมดนะ เอาไปแบ่งคนอื่นลองซีมเด้อเด้ ลองปอกหนึ่งอันให้เอื้อยฟาร์มกิน ลองเบิ่งดู เป็นจั่งใด
อืม
ให้น้องอาเซ็งปอกให้ซีมอีกก่อนเนาะ เมื่อกี้นี้กินทั้งเปลือกแล้วมันฝาดหน่อยหนึ่ง วันนี้น้องอาเซ็งลองปอกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด น้องนาราเพิ่นกะ เพิ่นเลือกเอาหน่วยแข็งๆไปล้าง <laughs> ถุงหนึ่งได้จักหมากนี่ สอง สี่ หก เจ็ด โอ้โห ถุงหนึ่งได้อยู่
สองถุงแล้ว
เจ็ดหมาก สองถุงแล้วติ ใจหมดสองถุงเลยแต่ส่ำนี้นะ
แม่
ว้าว มันเป็นแนวนี้ เน่าหมดเลย โคตรเสียดายเลยฟาร์ม มีการผ่าครึ่งอีก แบ่งครึ่งที่ เนาะ เอาไปคนละครึ่ง แบ่งครึ่งเนาะ
ต้องมีได้แต่หน่อยเดียว แผ่น
ห้องนั้นได้หน่วยเดียว แซ่บเนาะ ปอกเปลือกแล้วแซ่บเนาะ ยำมันดิ มักแล้วเนาะ สิ่งของแบบนี้
เผ็ด
ตกแล้ว นี่ อันรีวิวหมากใหม่หรือว่ารีวิวน้องอาเซ็งบ่แม่นติ ตกหมากหนึ่ง
รีวิวน้องอาเซ็ง
โอ้ น้องอาเซ็งให้รีวิวน้องเนาะ ป้าด ตัวเน่าหมดเลย เสียดายขนาด
กินอีกก่อน
อันหมากที่เลือกมาได้นี่น้องอาเซ็งกินหมดแล้วติ
บ่พอน้องอาเซ็งกิน
นี่น้องอาเซ็ง
อันนี้เน่าแล้วนี่
ครึ่งหนึ่งกินได้อยู่ ครึ่งหนึ่งเน่า แต่ว่าครึ่งหนึ่งยังกินได้อยู่
ช่วงนี้น่าจะได้หลายอยู่
ช่วงนี้ได้หลายบ่ โอ้ ช่วงนี้แข็งเนาะ ได้หลายมากอยู่ น้องฟาร์มบ่มีคำสิว่าเลยเนาะนอกจากคำว่าขอบใจแล้วก็เสียดายเนาะเสียดายที่มันมาฮอดช้าเกินมันก็เลยเป็นแบบนี้เบิดทุกคนเลย พวกนี้ก็คือสิได้หลายนั่นล่ะเอ่ยว่า
ขอบใจหลายๆเด้อ
สิได้หลาย ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
น้องอาเซ็งนี่เนาะขอบใจคนขอบใจหลายกว่าหมู่แซ่บกว่าหมู่เนาะ เบิ่งน้องเพิ่นกินอย่างเดียวส่วนคนนี้ กำลังใจเนาะน้องเพิ่นบอกว่าทุกนี้ได้หลายมากอยู่ มากที่ใดมาน้องฟาร์มก็บ่ฮู้ว่าสิล้างน้ำได้บ่เนาะแต่ว่าก็มันมีกลิ่นที่โตที่เน่าเนาะบางคนก็เลยล้างน้ำก่อน <coughs> ทำความสะอาดก่อนจังกินเนาะ ส่วนที่เน่านั้นน้องฟาร์มก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได๋เนาะนอกจากว่าทิ่ม
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก เออเนาะเอาไปปลูกบางเทื่อออกเด้เนาะน้องอาเซ็งเนาะ
อยากกินไล่แม่แต่
อาเซ็งบอกว่าหยุดกินไม่ได้ <laughs> จักมากแล้วอาเซ็ง
สี่ห้ากันดิ
สี่ห้ามากเนาะส่วนน้องนาราครึ่งมากแล้วก็มาทำงานนี่น้องเพิ่น ทุ่งเมื่อกี้ได้ไล่เนาะนาราเนาะเอื้อยบอกจะว่าทุ่งนี้คือสิได้ไล่อยู่นะนี่ ได้ไล่อยู่เนาะ แบ่งกันซีม ส่วนน้องอาเซ็งหันบ่แม่นซีมแล้วกิน
กินอิ่มแล้ว
<laughs> แบ่งกันกินกินจนอิ่มนี่คนนี้ก็กินกินไปจักมากแล้วเจ้านี่ ขอบใจได้อาบองกินกินมากไหมก็ขอบใจเด้อ โอเค
เอาไปใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวเบิ่งดีๆนะละเสียดาย นี่เลย มันเน่าเนาะนี่ มันเน่ามันหัวมันเปียกหมดเลย น้องเซ็งทุ่งนี้เจ้าคือบ่ใจเบิ่งมีอยู่ติ
หมดแล้วเลยอันนั้นเนาะ
หมดเลยดิ
นั่นอะไรใจหมดแล้ว
โอ้โห เสียดายดิ นี่เน่าหมดนี่ เสียดายขนาดเลย มักเน่าก็กินได้บ่เซ็งกินบ่รู้ <laughs> มักเน่านี่แฮงเป็นตาแซ่บนี่ ก็ถูกเก่าทุ่ง เน่าหมดเลย เจ้าคนเบิ่งแล้วเนื้อนี่นะ
อืม ได้บอก
หมดแล้วบ่นั่นละ
หมด
หมดเลยเนาะ ลองนับเบิ่งดูได้จักมาก
แพง
เก่าทุ่งเนาะเก่าทุ่งสิได้จักมาก
สอง
3
สามสี่
5
ห้า
6
หก เจ็ด
8
แปด
9
10 11
2
12 13
3 14 15 16 17 18 เอื้อใส่บุระเบิดอื้อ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 18
19 20 21 22 23 24
23 21 22 23 24 25นับนับเอาอยู่ลืมเลย
5 26
<laughs> ฝากไว้ฝากไว้26แล้วนะ27 28 29
28 29 30 31 32 33 34
นับเลยบ่ท่ามาแล้ว
35 36 37 38 39
25 40
40 41 42 43 44
41 42 43 44 49เนาะซึ่งกินห้ามาก ฝากมาทั้งหมดเก่าทุ่งเนาะแต่ว่าที่เป็นกินมี49มากเสียดายเนาะน้องอาเซ็งเนาะกินแซ่บเนาะแถมอย่างเน่าหมดขวดเสียดายเลย
ไม่ได้ใช้ได้ไม่ได้ใช้จู่เลย
เสียดายเงินที่อันฝากมาได้เสียหลายผลไม้ผลไม้ได้แต่ก็ขอบใจหลายๆเนาะที่เพิ่นใจบุญมีน้ำใจเนาะฝากมาให้น้องๆแล้วก็น้องฟาร์มเองได้รับประทานแล้วก็ซิมรสชาติเนาะเดี๋ยวก็สิเอาไปแบ่งให้คนอื่นลองซิมเบิ่งว่าหมากอันนี้เป็นจังได๋นั่นเองนะทุกคนเนาะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะน้องฟาร์มก็ขอบใจแล้วแล้วก็ขอบใจอีกเนาะขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจเด้
ที่
ที่ยังฝาก
อ
ฝากมาให้เนาะ
มาให้น้องๆได้ซิม
คลิปนี้ก็น้องฟาร์มก็สิขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อกับภาพบรรยากาศนี้เลยมาแกะกล่องเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายสบายดีเนาะบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย